ลองนึกภาพตามนะครับ กฎเกณฑ์ที่เคยค้ำจุนโลกของเรามานานเนี่ย มันกำลังพังทลายลง แล้วตอนนี้ทุกประเทศก็เหมือนถูกบีบ ให้ต้องเลือกข้างในเกมใหม่ ที่กติกามันยังไม่ชัดเจนเลย เราจะมาดูกันครับว่าโลกเก่ามันกำลังจบสิ้นลงยังไง แล้วอนาคตแบบไหนที่กำลังรอเราอยู่ข้างหน้า
ประโยคสุดคลาสสิกประโยคนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นแค่คำคมในหนังสือประวัติศาสตร์อีกต่อไปแล้ว แต่มันกำลังจะกลายเป็น เหมือนเป็นตรรกะใหม่ของโลกเลย ที่อำนาจดิบๆเนี่ยเข้ามาแทนที่กฎเกณฑ์ต่างๆ ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นสถานการณ์ที่อันตรายมากๆเลยครับ และนี่แหละครับคือหัวใจของปัญหาทั้งหมดเลย ไอ้เสาหลักที่เคยทำให้เรารู้สึกว่าโลกมันมั่นคงมาหลายสิบปี ตอนนี้มันกำลังร้าวครับ ความรู้สึกปลอดภัย ความรู้สึกว่าเราคาดเดาสิ่งต่างๆ ได้ที่เราเคยชินกันมา มันกำลังจะหายไป
โอเคครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ เราจะมาไล่ดูกันทีละประเด็นเลย มีทั้งหมด 6 หัวข้อหลักๆ ก็จะเริ่มตั้งแต่ไปดูว่าระเบียบโลกเก่ามันพังทลายลงยังไง แล้วก็ไปจนถึงการหาทางออกใหม่ๆ ที่จะพาเราไปสู่อนาคตกันครับ
เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่า คือไอ้ระบบโลกเก่าที่ว่ามันกำลังพังเนี่ย มันเคยหน้าตาเป็นยังไง แล้วทำไมอะไรที่ทำให้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คือเมื่อก่อนเราอาจจะเชื่อกันนะครับว่า ถ้าทุกคนเล่นตามกฎเนี่ย โลกมันก็จะสงบสุขใช่ไหมครับ แต่ความจริงแบบใหม่ที่มันน่ากังวลก็คือ ตอนนี้โลกมันเหมือนกลายเป็นสนามประลองกำลังไปแล้ว ที่การทำตัวเป็นเด็กดีอาจจะไม่ได้การันตีความปลอดภัยอีกต่อไปแล้วล่ะครับ
แล้วคำถามคือ ระบบที่มันดูเหมือนจะไม่ค่อย make sense แบบนี้ มันอยู่รอดมาได้ยังไงคำตอบเนี่ยอาจจะซ่อนอยู่ในเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของคนขายของชำจากนักคิดชาวเช็กที่ชื่อว่าวาสลาฟ ฮาเวล เรื่องนี้จะช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมทั้งหมดได้ดีขึ้นเยอะเลย
อ่ะ ลองนึกภาพตามกันนะครับ คนขายของชำคนหนึ่งเนี่ย เขาแขวนป้ายที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้เชื่อเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ที่เขาทำไปเนี่ยก็เพื่อส่งสัญญาณว่า โอเคโอเค ผมยอมเล่นตามเกมนะ แล้วพอทุกคนในสังคมต่างก็ทำแบบเดียวกัน คือแกล้งทำเหมือนเหมือนกันไปหมด ไอ้ระบบที่มันสร้างขึ้นมาจากคำโกหกเนี่ย มันก็เลยแข็งแกร่งขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
และนี่แหละครับคือคีย์สำคัญเลย คืออำนาจของระบบเนี่ยมันไม่ได้มาจากความจริงอะไรเลยนะ แต่มันมาจากการที่ทุกคนยอมที่จะเล่นละครไปด้วยกัน แล้วก็ยอมรับคำโกหกนั้น นี่คือเลนส์หรือแว่นตาที่เราจะใช้มองภาพการเมืองโลกต่อจากนี้ไปเลยครับ
ทีนี้แล้วถ้าเราลองเอาเรื่องของคนขายของชำเมื่อกี้ มาเปรียบเทียบกับการเมืองระหว่างประเทศดูล่ะครับ เราจะเห็นภาพชัดขึ้นมาทันทีเลยว่าทำไมระบบที่เคยดูเหมือนจะมั่นคงมากๆ ถึงได้พังครืนลงมาแบบนี้ คือในอดีตเนี่ยประเทศขนาดกลางต่างๆ ก็ไม่ต่างอะไรกับคนขายของชำคนนั้นเลยครับ พวกเขายอมแขวนป้าย หรือก็คือยอมเล่นตามเกมของระเบียบโลกที่นำโดยสหรัฐ ก็เพราะว่ามันให้ทั้งความมั่นคงแล้วก็ผลประโยชน์ไงครับ แต่ว่าตอนนี้ละครฉากนั้นมันจบลงแล้ว เพราะเศรษฐกิจมันกลายเป็นอาวุธไปแล้ว และข้อตกลงเดิมๆที่เคยมี มันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป แล้วการพังทลายครั้งนี้มันไม่ได้เพิ่งมาเกิดนะครับ มันเหมือนเราโดนหมัดหนักๆซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาเกือบ 20 ปีแล้ว เริ่มจากวิกฤตการเงินปี 2008 ที่ทำให้คนเริ่มไม่เชื่อมั่นกันแล้ว ตามมาด้วยวิกฤตโรคระบาดที่แบบเปิดให้เห็นเลยว่าโลกเรามันเปราะบางแค่ไหน แล้วก็มีวิกฤตพลังงานที่ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย ทุกอย่างมันเป็นอาวุธได้หมดเลยนี่นา จนสุดท้ายครับ วิกฤตการเมืองโลกรอบล่าสุด ก็เหมือนเป็นหมัดน็อกที่เข้ามาซ้ำเติมให้ทุกอย่างมันพังลงไปอีก พอระเบียบโลกเก่ามันล่มสลายลงแบบนี้ ตอนนี้ทุกประเทศก็เหมือนมายืนอยู่บนทางแยกสำคัญเลยครับ ที่ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเดินไปทางไหนต่อ ในโลกใบใหม่ที่เราไม่คุ้นเคยใบนี้ สัญชาตญาณแรกของคนเราเลยนะครับ เวลาที่รู้สึกไม่ปลอดภัย ก็คือการสร้างป้อมปราการของตัวเองขึ้นมา ตอนนี้หลายประเทศก็เริ่มหันกลับมาเน้นพึ่งพาตัวเองในทุกๆ ด้าน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะ แต่ลองนึกภาพตามดูสิครับว่า ถ้าทุกคนต่างคนต่างสร้างกำแพงของตัวเองเนี่ย โลกที่เราจะได้มา มันก็จะเป็นโลกที่โดดเดี่ยว ยากจน แล้วก็เปราะบางยิ่งกว่าเดิมซะอีก แต่ถ้าเกิดว่าการสร้างป้อม หรือการยอมจำนนมันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายแล้วครับ มันอาจจะมีทางเลือกที่ 3 ซ่อนอยู่ก็ได้นะ เส้นทางที่จะทำให้ประเทศขนาดกลางเนี่ย เปลี่ยนจากแค่ผู้ตามมาเป็นผู้ร่วมสร้างระเบียบโลกใบใหม่ขึ้นมาเอง แนวคิดนี้เขาเรียกว่าสัจนิยมบนพื้นฐานของคุณค่าครับ ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยนะ ก็คือการเป็นทั้งคนดีและคนฉลาดในเวลาเดียวกัน คือเรายังต้องยึดมั่นในหลักการที่ถูกต้อง แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมองโลกตามความเป็นจริงด้วยว่า เฮ้ย การเปลี่ยนแปลงมันต้องใช้เวลานะ เราก็ต้องรู้จักต่อรองกับคนที่เราอาจจะไม่เห็นด้วยบ้าง ประโยคนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันคือตัวเปลี่ยนเกมของจริงเลยครับ มันเหมือนเป็นการประกาศเลยว่า เฮ้ย จากนี้ไปนะ เราจะไม่ได้มีแค่ความดีเป็นอาวุธอย่างเดียวแล้ว แต่เราต้องสร้างความแข็งแกร่งที่มันจับต้องได้ขึ้นมาจริง ๆ เพื่อให้ความดีของเราเนี่ยมันมีน้ำหนัก แล้วก็ทำให้คนอื่นต้องหันมารับฟังเราบ้าง แล้วคำถามคือ เราจะสร้างความแข็งแกร่งที่ว่านี้ได้ยังไงล่ะคำตอบก็คือ ต้องลงมือทำจริงครับ ตั้งแต่การลงทุนสร้างความมั่นคงในบ้านตัวเองให้แข็งแรงก่อนเลย ไปจนถึงการออกไปจับมือกับพันธมิตรใหม่ๆ แบบที่มันยืดหยุ่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมกลุ่มกันเพื่อไปต่อรองราคาแร่ธาตุที่สำคัญๆ หรือว่าการไปร่วมมือพัฒนา AI กับประเทศที่คิดคล้ายๆกับเรา มีประโยคนึงที่บอกว่า ถ้าเราไม่ได้นั่งอยู่ที่โต๊ะเจรจา เราก็จะกลายเป็นอาหารบนโต๊ะนั้น โอ้โห ประโยคนี้คือคมและชัดเจนที่สุดแล้วครับ มันเหมือนเป็นคำเตือนตรงๆ เลยถึงประเทศขนาดกลางทั้งหลายว่า ต้องร่วมมือกันนะ อย่ามัวแต่ไปแข่งกันเองเพื่อเอาใจพี่ใหญ่ เพราะถ้าไม่รวมพลังกันเมื่อไหร่ ก็อาจจะกลายเป็นแค่เบี้ยบนกระดานให้คนอื่นเขาเดินเล่นได้เลย และแล้วเราก็มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งผมอยากจะขอกลับไปที่เรื่องของคนขายของชำคนเดิมอีกสักครั้ง เพื่อจะหาคำตอบว่า แล้วเราควรจะปลดป้ายที่ว่านั้นลงมาได้ยังไง นี่คือแผน 4 ขั้นตอนครับ สู่การใช้ชีวิตอยู่กับความจริง หนึ่งเลยนะ คือต้องเลิกหลอกตัวเองก่อนว่าโลกใบเดิมมันยังอยู่ 2. สร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมา แล้วใช้กับทุกคนให้มันเท่าเทียมกัน 3. ลงมือสร้างสถาบันใหม่ๆ ที่มัน work จริง ๆ ขึ้นมา และสุดท้ายข้อ 4 สร้างความแข็งแกร่งให้ตัวเองครับ เพื่อที่เราจะได้มีอำนาจไปต่อรอง แล้วก็ยึดมั่นในหลักการของเราได้จริง ๆ
หัวใจของเรื่องทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย ผมว่ามันสรุปได้ในประโยคนี้เลยครับ ความโหยหาอดีต มันไม่ใช่ยุทธศาสตร์ โลกใบเดิมมันจากไปแล้วจริง ๆ และทางเดียวที่เหลืออยู่ ก็คือการสร้างเส้นทางใหม่ขึ้นมา โดยมือของเราเอง
และนั่นก็ทำให้เรามาถึงคำถามสุดท้าย ที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ ในเมื่อระเบียบโลกเก่ามันพังไปแล้ว แล้วอะไรล่ะ ที่จะถูกสร้างขึ้นมาแทนที่ คำตอบของคำถามนี้ มันไม่ได้มีใครกำหนดไว้ล่วงหน้านะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ และการลงมือทำของเราทุกคน นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป